จริงๆแล้วเนี่ยจะชวนว่าอย่างนี้คือคนเราเนี่ยเรามีหน้าที่มีความรับผิดชอบมีบทบาทของตัวเองอยู่แล้วว่าเราเรามีหน้าที่อะไรเราต้องรับผิดชอบดูแลอะไรนะคะเป็นเป็นหน้าที่ของเรา ไม่ได้ชวนทิ้งแล้วก็ปล่อยไปตาม ยถากรรมอะไรเงี้ยก็คงจะไม่ใช่ หรือแม้แต่กระทั่งทิ้งตัวเองไม่สนใจใส่ใจเสื้อผ้าหน้าผมมันก็เป็นไปไม่ได้อีกเหมือนกัน เราอยู่ในสังคมเราก็ต้องดูแลตัวเองให้มันพอดูได้ตามอัตภาพ ตามที่มันเป็นตามกาลเวลาเนี่ยอย่างมีริ้วรอยเหี่ยวย่นเอามันก็เป็นเวลาของมันเนาะผอมบ้างอ้วนบ้างมันก็เป็นตามลักษณะที่เราเราดูแลร่างกายของเราเราไม่ได้ยึดว่าอุ้ยเราจะต้องเป๊ะแบบนี้เหมือนเดิมนะเราจะต้องไม่แก่นะเราจะต้องมีกำลังวังชาอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะมันก็ไม่ใช่นะคะ มามาเข้าประเด็นเลยก็แล้วกันที่บอกว่าทิ้งเนี่ยคือหมายถึงทิ้งการยึดมั่นถือมั่น ทีนี้เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเรายึดมั่นถือมั่นขนาดไหน เอาจริงๆนะคะเอาจริงไม่รู้ว่าเรายึดมั่นถือมั่นขนาดไหน แต่ทีนี้การทิ้งเนี่ยจะบอกไม่ได้เหมือนกันว่า เออเราไม่เราไม่เอาเลยนะเราทิ้งเลยนะ ฉันไม่เอาเรื่องนี้ฉันไม่เอาเรื่องนั้นฉันทิ้งนะมันก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะการทิ้งเนี่ยมันต้องทิ้ง ทิ้งออกจากใจทิ้งในใจเป็นการทำงานในใจของมันเอง ทีนี้ก่อนจะทิ้งเราก็ต้องรู้ก่อนว่า ทำไมเราต้องทิ้ง ก็เพราะว่าเรายึดเอาไว้ไงคะ เรายึดเอาไว้ มันไม่เหมือนกับยึดสิ่งของนะยึดยึดเอาไว้มันไม่เหมือนกันใจที่มันยึด มั่นถือมั่นเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ความยึดมาจากอะไร ความยึดอันนี้ชวนมองเลยนะคะ ความยึดอยู่ดีๆเราไม่ได้ยึดหรอกอยู่ดีๆอุ้ยยึด ยึดอะไรไว้ ยึดความเป็นตัวเราไว้อยู่ดีๆเราไม่ได้ยึดขึ้นมาเลยมันต้องผ่านกระบวนการนี้ก่อน มันต้องอยากก่อน ค่ะมันต้องอยากมาก่อนมันถึงจะยึด อยู่ดีๆมันไม่ยึดอะค่ะถ้ามันไม่อยาก <laughs> นะคะ ขออภัยขอจิบน้ำนิดนึงนะ <coughs> ก่อนที่จะยึดมันต้องอยากก่อนค่ะ มันต้องอยากค่ะ อยากยังไงล่ะมันมีอยาก ตั้งสองระดับ อยากแบบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากจิบน้ำเนี่ยเพราะว่าคอแห้ง คอแห้งนะคะวันนี้ตื่นมายี่สิบเก้าองศาเอ้ยขออภัยยี่สิบหกองศานะคะเมื่อเช้าเนี่ยกรุงเทพมหานคร <coughs> ขออภัยนะคะ คอแห้งนิดหน่อย ก็ มันต้องอยากก่อน นะคะ อยาก อยากจิบน้ำเพราะอะไร เพราะว่าคอแห้ง ความอยาก อันนี้เป็นระดับ ระดับพื้นพื้น อยากไป เที่ยว <coughs> อยากกิน อาหารอร่อยอร่อยที่เราเคยกิน อยาก กินที่เรายังไม่เคยกิน เนี่ยมันเป็นความอยากพื้นพื้น แต่ความอยากที่มันอยู่ลึกๆเนี่ย มันเป็นความอยากที่ เช่น อยากให้ชีวิตดีขึ้น อยากให้ ลูก ดูแลตัวเองได้ อยากให้งานมั่นคง อยากสร้างฐานะ ให้มันมั่นคงกว่าที่เป็นอยู่ อะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือความอยากที่มัน มันอยู่ลึกๆ แล้วเราก็ ถูกผลักดันจากความอยากนี้ให้ทำอะไร ลุกขึ้นมาทำงาน ขยันขันแข็ง ต่อสู้ทุกอย่าง ความกดดัน จากทั้งหัวหน้างาน จาก ทั้ง ผู้อยู่ ใต้ จากทั้งผู้บังคับบัญชา จากทั้งผู้ใต้บังคับบัญชา เช่น หรือจากลูกค้า จากทีมงาน เราต้องฝ่าฟันความกดดันนี้ออกให้ได้ เพราะเราต้องการที่จะอยู่รอด เราต้องการมีกินมีใช้ ไม่เฉพาะตัวเอง แต่เพื่อครอบครัวด้วย อันนี้มันเป็นความอยาก ที่ผลักดันเราอยู่ทุกวัน มันเลยเป็นความอยากสองระดับ พอมันอยากปั๊บเนี่ย มันก็ต่อเนื่องเลย มันต่อเนื่องเลย โดยที่เรา เรา เราไม่ทันมันหรอกค่ะ มันต่อเนื่องเลยว่า ยึดเลย นี่งานของฉัน นี่สิ่งที่ฉันรับผิดชอบอยู่ นี่ ภาระหน้าที่ของฉัน นะคะ มันยึดเลย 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 เป็นอย่างนั้นของมันเอง โดยที่เราบอก อุ้ยเราเป็นคนพออะ เราไม่เอาอะไร เราไม่ได้แบบมา อะไรเครียดแค้นใคร เราไม่ได้อะไร ติดใจอะไรใคร อันนี้มันแค่คำพูด แค่ความคิดของเรา แต่ของจริงเนี่ย มัน มัน มันไม่ผ่านการคิดนะคะ เพราะการคิดมันคือการปรุงแต่งอย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในใจ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันเป็นไปตามสเต็ปของมันเอง โดยที่เราไม่อาจจะทันมัน อย่างเราๆเนี่ยเราไม่ทันมันนะคะ มันตาเห็นปั๊บเนี่ย ถ้าเป็นย่อๆนะคะ ตาเห็นปุ๊บ มันช่องทางที่มันเข้ามาตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะคะ พอมันโดนกับอะไรปั๊บเนี่ยมัน ส่งต่อเลยว่า เออ เราชอบหรือไม่ชอบ หรือเฉยเฉย แล้วเราก็อยากเลย แล้วเราก็ยึดมั่นถือมั่นเลยอันนี้มันเป็นการทำงานของใจ ซึ่งในระดับเราๆเนี่ยเรามองไม่เห็นชัดขนาดนั้นหรอกว่ามันทำงานกันเป็น step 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 นะเพราะจริงๆแล้วมันแค่ปั๊บเดียวเท่านั้นเอง มันก็ มีที่ของมันแล้ว นะคะ ก็เลยชวนมองว่าอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วที่คุณสุนีบอกว่า ทิ้งไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ ไม่ได้ชวนให้ทิ้งหน้าที่รับผิดชอบ แต่ ชวนให้ทิ้งความยึดมั่นนะใช่ไหมคะคุณสุนี <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ทิ้งความยึดมั่นถือมั่นว่านี่คือหน้าที่ของฉัน นี่คือคนที่ฉันจะต้องดูแล นี่คือพ่อของฉันนี่คือแม่ของฉัน นี่คือลูกของฉันนี่คือสามีของฉันนี่คือภรรยาของฉัน ลูกน้องของฉันของฉันหมดเลยและสิ่งที่เราทำก็เป็นของฉันหมดเลยหน้าที่ของฉัน แต่ถ้าเราทำให้ดีที่สุดตามอัตภาพของเราณเวลาในขณะที่เรามีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องนี้เราดูแลอย่างดีที่สุดเราทำดีที่สุดผลจะตามมาเป็นยังไงเช่น มันไม่ได้ดั่งใจเราหรอก นะคะสมมุติว่าดูแลเต็มที่แล้วโอ้โหไม่เห็นความดีของเราเลยทุ่มเทเสียสละกับงานขนาดนี้แล้วนะ ยังมาว่าเราอีกยังมาตำหนิเราอีกไม่ได้เห็นคุณงามความดีของเราเลยที่เสียสละอะไรเงี้ยนะคะ นั่นคือการยึดว่านี่คือสิ่งที่ฉันทำ สิ่งที่ฉันทำ เมื่อฉันทำแล้วมันเป็นของฉัน ใครจะมาอะไรอะไรกับของฉันไม่ได้ อันนี้ยกตัวอย่าง เรามักจะเป็นเราเป็นอยู่แล้วเราเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ถ้าไม่อยากให้ธรรมดาก็คือ ทันความรู้สึกนี้ให้ได้ ว่าเออเรากำลังยึดมั่นอยู่นะ เรากำลังยึดมันเอาไว้อยู่นะ นี่แหละค่ะมันถึงจะทำให้เราค่อยๆปล่อย ค่อยๆหลุดคือทำทุกอย่างตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองดูแล ร่างกายเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยหาอะไรใส่ท้องเพื่อที่จะยังสังขารได้ทำงานต่อ ในวันนี้มีกำลังที่จะออกไปโลดแล่นต่อสู้แล้วก็ไปเจออุปสรรคนานานับประการทำแล้วก็ทิ้งทำแล้วก็ทิ้งทิ้งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าทิ้งไปไม่ใส่ใจหมายถึงว่า งานที่เราทำสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีความสำเร็จอยู่ในทุกระดับของมันแล้วทำอะไรมันก็จบของมันอยู่ในตัวจบของมันอยู่ในตัว เหมือนกับเราที่เราฟังใครสักคนเขานั่งตำหนิเราเขาบอกเราอย่างนี้ ถ้าเราคิดว่าเออนี่คือ สิ่งที่ทำให้เรา มุ่งมั่นต่อ นำมาแก้ไขต่อ เราจะเห็นประโยชน์ของการตินั้นเป็นการติเพื่อก่อ แต่เมื่อไรก็ตามที่เรายึดว่า เราทำดีแล้วทำดีที่สุดแล้ว ทำเกินหน้าที่ของเราซะด้วยซ้ำไปแล้ว แต่ไม่มีใครมาเห็นสิ่งที่เราทำเลย ไม่มีคำชมแม้แต่น้อยมีแต่ติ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 อย่างเดียว อันนี้เศร้าละ จมอยู่กับความเศร้าละ จมอยู่กับความรู้สึกนึกคิดนั่นแหละนะคะ อันนี้ค่ะ ก็เลยชวนว่าที่ชวนว่า ทำแล้วทิ้ง ทำแล้วทิ้ง มันสบายใจกว่าเยอะ ที่จะทำแล้วยึดมันไว้ ทำแล้วยึดมันไว้ ทำแล้วยึดมันไว้ คำว่าทิ้งเนี่ยอาจจะ เป็นคำที่ ที่มันคือเป็นสมมุติหนึ่ง มันเป็นสมมุติบัญญัติหนึ่งเท่านั้นเอง กับการที่เราปล่อยมันก็ได้ หรือวางมันก็ได้ หรือคลายมันออกก็ได้ นะคะ หรือเนี่ยเราใช้คำว่าทิ้งก็คือ ทำแล้วก็อ่ะจบละ กิจนี้จบละ ผลจะเป็นยังไงเราสร้างเหตุของเราละ ผลจะเป็นยังไงก็เรื่องของผลละ เราพร้อมที่จะยอมรับผลนั้น เหมือนเราวิ่งแข่งนะคะ เนาะใช่ไหมคะ เคยไหมคะ <laughs> ตอนเด็กๆเป็นนักกีฬาวิ่งนะ เป็นวิ่งนะ ไจตนาเนี่ย <laughs> เป็นนักวิ่ง วิ่งสุดชีวิตของเราละ เต็มที่ละนะคะ เราไม่ได้มองด้วยซ้ำไปในขณะที่เราวิ่ง ว่ามีใครที่จะแซงหน้าเราขึ้นไป เรามุ่งไปข้างหน้า อย่างเดียวอย่างมั่นคง วิ่ง แล้วก็ทำตรงนี้ละ เราจะได้ที่เท่าไหร่ นั่นมันเป็นผลละ แล้วเราก็เอาผลนั้นน่ะมาปรับปรุงมาพัฒนาตัวเราใหม่ โอ้ วิ่งคราวนี้ โอ้โห เคย เคยครองที่หนึ่ง ยืน เบอร์หนึ่งมาตลอด แล้วคราวนี้ โอ้โห หลุดมาที่สองห่างกันแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แค่ปลายจมูกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาฝึกฝนใหม่ เนี่ยค่ะ การทำแบบนี้เนี่ย ในแต่ละเรื่อง แต่ละเรื่อง แต่ละความรับผิดชอบ แต่ละหน้าที่ มันจะทำให้เรามีความสุขกับการทำในณขณะนั้น เพราะผล ถ้าเราคาดหวังว่าเราต้องเลิศ ต้องเลอค่า ต้องเหนือใคร อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราคาดหวัง นั่นก็คือความอยากนั่นแหละ ความคาดหวังก็คือความอยาก พอมันไม่ได้ดังใจ มันไม่ได้ดังหวัง มันก็ แซดเลยนะคะ มันก็มีอาการ ขึ้นมาเลย ในใจของเราขึ้นมา แล้วมันส่งผลต่อ สีหน้าท่าทาง ร่างกายของเรา ตามมาด้วย เพราะว่าใจมันเป็นใหญ่ กายมันเป็น ลูกน้อง